มิวนิษฐาเผยคลิปวินาทีน้ำตาไหลเห็นหน้าลูกสาวครั้งแรก ต้องขอแสดงความยินดีกับมิวนิษฐาคุณแม่ป้ายแดงที่ล่าสุดออกมาเผยคลิปแรกคู่กับลูกสาวที่เพิ่งคลอดโดยมี ไฮโซเซนทราพุทธอยู่ข้างกายไม่ห่างโดยทางมิวได้ระบุแคปชั่นว่า สิบสอง กันยายน สองหนึ่ง เคยตกหลุมรักใครสักคนที่เราไม่เคยรู้จักกันไหมคะ พร้อมเพลงประกบสุดซึ้งโดยมิวขอบคุณเพลงประกอบคลิปเพลงเรื่องจริงของบอยโกสิยพงษ์พร้อมบอกว่า ขอบคุณพี่บอยพี่ป๊อตนะคะสำหรับบทเพลงเรื่องจริงสำหรับเรามันคือความรู้สึกแห่งการรอคอย และเป็นความรักในแบบที่เราทั้งคู่เพิ่งเคยได้รู้จัก นอกจากนี้ต้องบอกว่าไฮโซเซนนั้นออกอาการปลื้มลูกสาวคนนี้มากๆชนิดว่าอุ้มลูกสาวตลอดเวลา แถมยิ้มไม่หยุดเลยทีเดียวลูกสาวก็มองหน้าพ่อตลอดจนมิวแซวว่ามองใครก็ไม่รู้หน้าเหมือนหนูเลย ป๊าอุ้มเก่งด้วย